สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับถ่ายสารคดีกันย้อนว่าคนคนเดียวนี่แหละ
สวัสดี FC และผู้ติดตามทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ
ที่สร้างได้ฮอดหาตัว
โอ้ยวันนี้พลายโค้กกับ พังพรทิพย์มาบุกบ้านน้องดาวนะคะนี่ ดูสามเชือกนี้ไม่รู้ใครดื้อกว่ากันนะคะนี่ โอ้
ต้อนรับ นักท่องเที่ยว ฮะ
โอ้
จักแมนบ่แม่นหัวกันหัวไว้แท้มีรถคนเดียว
โอ้ดูพยายามมากนะคะจะมาเอากล้วย
มาลูกมาลูก
ก็เจ้าของเขาต้อนรับอย่างดีนะคะ ดูเอาสับปะรดเอาหญ้ามาให้พลายโค้ก
เอามาโลดทีเอามาโลดมาโลดเดี๋ยวเองก็กวาดเองดอก
พังพรทิพย์นะคะ
ต้อนรับแขกนักท่องเที่ยว
นี่มีปีใหม่ดาว
วันนี้มีพี่โค้กมาด้วยนะครับถ่ายโค้ก
แล้วก็ เลิศรัก เฮ้ยดูน้องดาวไม่ดื้อนะคะนี่ปีใหม่ดื้อกว่ากันนี่
ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ แขกนักท่องเที่ยวยังไม่มานะครับ ก็ชาวช้างก็ทยอยมาเยอะมากพอสมควรครับก็
บุกบ้านน้องดาวเลยนะคะ วันนี้บุกบ้านน้องดาว
เพราะว่า เยอะมาก
โอ้ยทำไมหนูดื้อจังเลยนี่
มีโอกาสดีมากครับพายโค้กมาเยี่ยมบ้านนะครับ มีสาวมาด้วย
โอ้ที่ดื้อนี้ก็คือ
ควานคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่
ไม่ได้ผูกโซ่นะคะ แต่น้องดาวผูกไว้อยู่
ขี่ช้างไปได้ 3-4 ได้
วันนี้มาสอง
เพราะว่า
น้องดาวเลยดื้อไม่ได้
เชือกนะทุกวันเอามาสี่นะ
ที่
คนเดียว
น่าจะติดตามนะครับ มาไม่ครบนะครับเหลืออยู่ควายทอ
โอ้ยดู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 ปีใหม่ เดี๋ยวอีกหน่อยพรทิพย์ก็จะมี
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เราไม่ได้ปล่อยนะครับเพราะว่าเรายังไม่รู้นะครับว่า
น้องน่ารักแบบนี้นะคะนี่ ดูน้องดาวน่ารักมากเดี๋ยวพรทิพย์ก็จะมีลูกน้อยๆอ้วนตุ้ยมุ้ยอย่างนี้นะคะนี่
จะมาเยอะ ไม่น่ารู้ว่านักท่องเที่ยวต้องการแบบไหนว่าให้เด็กแก๊งเราปล่อยยังไงก็หรือว่ายังไง
โอ้ยน้องดาว โอ้ยอยู่อย่างสบายเลยนะคะนี่ดาวมงคลดาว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 เคียงเดือน
จะติดตาม
โอ้
ดาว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  ดาวเฮ้ย
ปีเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ดูพยายามมากเลยนะคะ
เอ้ย
ดูปีนแล้วปีนจะออกคอกแล้วนี่
เข้าไปเข้าไป
ไปเง่าแต่เลย
ยังไม่ทันครบเลย
เออเลิกลากกอดไว้เออน่ะเออน่ะ
โอ้ กดเอ้า ดึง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  โอ้ยถ้าสามเชือกนี้อยู่ด้วยกันทั้งวันนะคะ ไม่เหลือแน่นอน
อันยังไม่ทันครบเลยครับนี่มันอีกถึง2-3ตัวไปเลยยังคุยกัน
คอกแตกแน่นอนดี มีแต่ดื้อๆทั้งนั้นนะคะนี่โอ้สุดยอด
สุดยอดครับเพราะว่าช้างปล่อยมันก็จะประมาณนี้ครับ
ค่ะถ้าปล่อยแล้วก็
โอ้ยเลิกลักแน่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 
ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ
แน่ จะเพศกันจะเลย
เดี๋ยวรอของพรทิพย์นะคะ อีกปีกว่านะคะ เดี๋ยวก็ออกแล้ว
บัวบานนี้ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาแจ้งไปหรือเปล่าว่าให้มา น้ำ
นี่ก็จะ
ไม่รู้นะครับ
นัดกันว่า9 โมงนะคะ นี่ก็
แต่เจ้าหน้าที่
9:30แล้วก็ยังไม่เห็นทาง
ต้องการนะครับ
เจ้าหน้าที่เขามาเลยนะคะนี่
ให้มารวมตัวต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ได้ยินข่าวมาว่ามาเยอะมากนะครับ
ดูพรทิพย์กับไพโค้กนะคะ ยืนกินหญ้ารออยู่ข้างนอกนะคะ เข้ามาร่วมกันไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง เพราะว่าเด็กๆดื้อมากนะคะนี่ เลิศรักปีใหม่น้องดาว น้องดาวนี้ เจ้าของเขาล่ามโซ่ไว้หน่อยก็เลยไม่ดื้อนะคะ อีก2เชือกนี้เดินเต็มคอกเลยนะคะ นี่เลิศรักกับ ปีใหม่นะคะ โอ้ย นี่ จากนี้ชื่ออะไรคะนี่ <laughs> มีโบด้วย <laughs> มีโบติดหัวมาด้วยนะคะนี่โอ้น่ารักจังเลย มาแล้วมาแล้ว โอ้มาทักทายน้องดาวก่อนนะคะ
ไงดีแท้ว่ามันบ่ได้ปีใหม่เปล่าแห้งเลยบ่ได้มา
โอ้วุ่นวายเลยนะคะ ทีนี้4เชือกแล้ว ครบทีมหรือยังนี่ โอ้น้องอุ้มบุญนะคะนี่
อยู่นั่นติอุ้มบุญ
บ่แถวสูออกอยู่
จะปล่อยไปในคอกเหมือนกันนะคะนี่
ใช้ของไปถาเขาอยู่นี่นะ
เจ้าของเขาเอา โซ่ออกก่อนนะคะ ปล่อย <laughs> แย่งกันแล้ว <laughs> ช้างก็มารอเต็มแล้วนะคะนี่
ไปต้อนรับเนี่ยเปิดประตูเนี่ยไปไปหูทางบ่
โอ้ย เอาขโมยกล้วยเขาแล้วดิ <laughs> น้องอุ้มบุญมาขโมยกล้วยเฉยเลย <laughs>
ปีใหม่หมดจำน้อยปีใหม่ ลาว
โอ้ประตูเปิดไว้รอแล้วนะคะนี่ ประตูเปิดไว้รอแล้ว โอ้ไม่ยอมไปนะคะ ดูห่วงกล้วยนะคะ น้องอุ้มบุญ <laughs> โอ้ยทำไมมันมาฝาก น้องดาวบ้างทำไมมันมาหยิบมาฝากน้องดาวเลยนี่โอ้ยอุตส่าห์ส่งตัวแทนไม่ยอมมาฝาก พี่ๆเลยนะคะ น้องอุ้มบุญนี่ ได้กินอยู่อร่อยอยู่เชือกเดียวนะคะ มาเลยได้กินของเขาเลยนะคะนี่ พวกพี่เขามารอตั้งนานยังไม่ได้กินเลยกล้วย โอ้ยดูบูติดหนู
สวยกว่าหมู่
โอ้
ระวังผู้เบาดึงดู
ที่สุดเลยนะคะ
แล้วโบไปไหนเออแต่ไปไหนสุดไปไหน
ดู
กินแล้วก็นอน
ดูนะคะสองเชือกนี้มารอกล้วยนะคะนี่ น้องอุ้มบุญ <laughs> เมื่อไหร่จะได้กินสักที โอ้ย
กินสับปะรดรอบก่อนหนึ่ง
มาครบกันยังนี่
ย่างค่ะยังเป็นตัวทอง
โอ้ย ยังไม่ครบอีกนะคะสีเชือกก็เต็มคอกแล้วนี่
เออ
โอ้ย ดูน้องอุ้มบุญนะคะยังติดใจกล้วยไม่หายเลยนะคะนี่
แซ่บหลายแต่ว่า
โอ้ย
นี่หูหมองผู้เดียวเนาะหมู่เขาบ่หูหมองเนาะ
<laughs> ไม่พอใจอย่างมากเลยนะคะไม่ยอมให้กินสักที
กล้วยหัวมีกล้วยเดี๋ยวจังหน่อยก็มาอีก
<laughs> โอ้เตะบอล
เออที่จริงต้องมากินกับน้องชาย
โอ้ยหัวมีกล้วยด้วยนี่นะ
น้องดาวทำไมหนูซึมจังเลยลูกคะดูน้องเชือก <laughs> โอ้ น้องอุ้มบุญมาแล้วโอ้ยมาแล้วนุ่น
แง่ไปแล้วเออเอาระวัง
ดื้อที่สุด มาถึงก็
เขาเบียดใส่นี่เลย เพื่อนน่ะขาเพื่อนน่ะ นั่นนั่นนั่นว่า
<laughs> ดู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  โอ้ย
ดูเด้ออ้างแต่ว่าเจ้าของโตหน่อยรอดตรงใดก็ได้เนาะ
มาถึงซนเลยนะคะน้องอุ้มบุญไม่ยอมเลยจริงๆยอด <laughs>
ไปเร็วเก้
ดาวเอ้ยดาว
เอา ดู มานั่งบอลเขานะคะดูโอ้ยตะกแตก
แม่ก็ยังตัวกวนมาแล้ว
<laughs> โอ้ยน้องดาว นิสัยดีมากเลยนะคะไม่ดื้อไม่ดื้อเหมือนอุ้มบุญเลยนี่อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ
ว่ามีแต่คนมาทำนี้นะคะ เขากับพ่ออยู่
วันนี้เผอิญได้เอาพลายโค้กกับพังพรทิพย์มาที่สระการบินนะคะเลยได้มาถ่าย ช้างน้อยทั้งสี่เชือกนะคะยังมาไม่ครบอีกต่างหากนะคะ ดูน้องอุ้มบุญดื้อมากเลยดู ดูเดี๋ยวอีกหน่อยก็แตกบนนี้ไม่เหลือ แตกแน่ๆโอ้ โอ้ย
หมอบแล้วหมอบแล้ว
โอ้ยก็ให้เตะลูกไม่ได้ให้มานอนกลิ้งอย่างนี้
โอ้ใครเลี้ยงหมูอ้วนแล้วบัดนี้
<laughs>
ถ้าเอาดอกไม้ออกนี่เบิ่งบ่ออกได้เด้ สาวนี่ เฮ้ยหมูเขากินแต่เจ้าของเล่นเนาะ
ดู มาอีกแล้วนะคะมา เอากล้วยอีกแล้วนะคะนี่ยังติดใจไม่หายเลยนี่
ตะก้อนหลอกซื่อๆนี่
โอ้ยดู
ปลาแห้ง
อีกเชือกหนึ่งก็เอาขาขึ้นมีแต่ดื้อๆทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้น้องดาวไม่ดื้อนะคะน้องดาว
ค่อยค่ะ ค่อยเป็นกำลังใจที่กันให้มาก ค่อยเป็นข้าราชการที่มาตรวจงาน ข้าราชการมา
เนี่ย
ว่าท่านมา
กินกล้วยก้อนหมูเด้ก็เลย
สาวเห่าหนีไปมูเขากับพ่อ
บอกว่า บุญน้อยแล้วมันนี่
น้อยมา
โอ้วันนี้เอาคลิป น้องๆมาให้ FC และผู้ติดตามได้ชมนะคะถ้าเกิดว่าพลทิพย์มี ลูกออกมาก็จะประมาณนี้นะคะก็คงจะดื้อแบบนี้นะคะแต่น้องรู้สึกว่าน้องอุ้มบุญนี่จะดื้อมากๆเลยนะคะดู โอ้ยดู ดื้อจริงๆน้องอุ้มบุญนี่โอ้ยมีแต่เชือกนี้ แต่ละเชือกนี้อ้วนๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ โอ้ยดู ดูน้องอุ้มบุญโอ้ยดู น่ารักมาก
จืดเลยลูกสาว
เป็นยิ่งไง
เอ้ยตัวบ้านตัวเมียเขา แล้วจะตีแม่ล่ะ
ดูไปอีกแล้วไปเอากล้วยอีกแล้วเล่นเล่นไหนก็ไม่ยอมไม่ลืมสักทีนะคะกล้วยในตะกร้านะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปซื้อ
ก็ขอบคุณทางด้านน้องช้างทั้งสี่เชือกนะคะที่ให้เรามาถ่ายคลิปในวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีนะคะโอ้ยน่ารักทุกเชือกเลยนะคะนี่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ